สวัสดีครับทุกคนชาวผู้ติดตาม follower ช่องอ่อนแก้ว Channel ทุกๆคนนะครับ ก็หลังจากห่างหายไป หนึ่งนัดนะครับผมคอนเทนต์เชลซี นัดที่แล้วที่เชลซีสามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้สองประตูต่อหนึ่งผมไม่ได้ถ่ายคลิปอัพสกอร์นะครับ ก็เนื่องจากวันนั้นไม่มีเวลาว่างจริงๆ แต่ วันนี้คลิปนี้ เชลซี ลงเล่นรายการUefaChampionsLeague เปิดบ้านพบกับทีมเอซีมิลานนะครับ และ เปิดบ้านเอาชนะเอซีมิลานไปได้สามประตูสามประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูจากเวสลีย์โฟฟาน่าในนาทีที่ ยี่สิบสี่ ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองในนาทีที่ ห้าสิบหก และริสเจมในนาทีที่ หกสิบสอง นะครับหกยิงได้นาทีที่ หกสิบเอ็ดอ่ะแต่ถือเป็นนาทีที่ หกสิบสอง กันเพราะว่ายิงได้นาทีที่ หกสิบเอ็ด ปลายๆ ก็คือกราฟิกในเกมยูฟ่าขึ้นเป็นนาทีที่ หกสิบสอง ครับ ก็เชลซี เกมนี้เชลซีสามารถอ่ากลับมาทำฟอร์มได้ดีอีกครั้งหนึ่งกลับมาเล่นแบบอย่างเข้าฝัก คือเล่นเข้าขากันอีกครั้งหนึ่งอะครับ แต่ด้วยความที่ เอซีมิลานผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเนาะแล้วบวกกับเป็นทีมเยือนอะก็ อาจจะมีความเสียเปรียบเล็กน้อย แต่ในเมื่อผู้เล่นเอซีมิลานบาดเจ็บ ผู้เล่นเชลซีบาดเจ็บก็เช่นกันครับ อย่าง ตัวหลักของเชลซีก็ผู้รักษาประตูเอดูอาร์เมนดี้หรือแม้กระทั่งผู้เล่นตัวหลักกองกลางตัวรับที่เชลซีขาดไม่ได้เลยคือเอ็นโกโลกองเต้ก็บาดเจ็บนะครับ ต่อให้แบบทั้งสองทีม full team ยังไงผมก็มั่นใจว่าเชลซีก็ชนะอยู่ดีครับ อ่ะเกมนี้ก็ ยอมรับ แต่ถ้ามันเกิดมันพลิกโผเชลซีไม่ชนะเกมนี้นะ ก็ถือว่าลำบากแน่ เพราะว่า ถ้าเชลซีไม่ชนะอีกกลายเป็นว่าแข่งไปสามนัดเชลซีจะมี หนึ่งหรือสองแต้มเท่านั้นนะครับ โอกาสตกรอบสูงมาก แต่ว่าตอนนี้เชลซีชนะได้มาสามคะแนนเต็ม ทำให้ตอนนี้UefaChampionsLeague เตะไปสามนัดเชลซีมีสี่คะแนน ตอนนี้รั้งอันดับสองของกลุ่มนะครับจำไม่ได้ว่ากลุ่มไหนเหมือนกัน ก็เออไม่ได้สังเกตนะแต่ก็เป็นของเป็นอันดับสองของกลุ่มอ่ะ ก็คือคะแนนเท่ากับทีมเอซีมิลานสี่คะแนนเท่ากันอ่ะ แต่ว่าUefaChampionsLeague เขาจะนัดนับจากสถิติ head to head ก่อนนะครับ ไม่ได้นับจากลูกได้เสียก่อน ทำให้เชลซีตอนนี้อยู่เป็นอันดับสองของตารางคะแนนกลุ่มนะครับ ตารางกลุ่ม ก็รอดตัวไปนะครับ นัดที่แล้วก็ชนะ นัดนี้ก็ชนะ ดีครับช่วงนี้ช็อตเงินพอดีไม่ต้องหยอดกระปุกออมสินครับ ก็โล่งใจครับ คลิปนี้มาอัปเดตเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง YouTube อ่อนแก้ว Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ